เออเจอแล้วก็ไปกินยงกินยา คันบ่ป่วยก็อย่าไปตรวจเถอะ
คันบ่ตรวจ คันบ่ตรวจก็บ่ฮอดป่วยติ
แม่น
เสื้อมันเป็นแล้วมันหนักแล้ว
ให้มันป่วยก่อน
ให้มันเป็นก่อนค่อยไปตรวจ
จักยามใดสิฮู้ว่าเป็นคือว่าหั่นบ่ บ่ฮู้ว่าเป็นเข้าเมมละ
ทางเหลืองใส่
ป๊าด แซ่บหลายวะ <laughs> บ่ ป้าบอกอย่าเอามือเช็ด มือมันเปื้อนแล้วก็สกปรก อันนั้นเว้านี่ฟังความป้าในเถิน โอ้ย อีหวึงเอ้ย
กินทำไม
อย่าพะโล้ลูก อย่าพะโล้ ในมือนะไม่กิน
ก็ฟองน่ะ
อ่ะ ประกอบใส่หัวได้นี่
ประกอบใส่หัว
แซ่บได้ไหม แซ่บได้แม่ แซ่บได้แม่ เออ อย่าลืมนะ เดี๋ยวมาแย่งงูกิน
หมู่เลยว่ะ มือ 16 ว่ะ
นี่ครับ
ลูกอยากพะโล้ แซ่บหลาย
พูดกับพะโล้ ปวดหัว เพื่อนอะไรนะขายของวะ เบิ่งออกที่ห่วงวะ
พะโล้ป้าน่ะ
อย่าไปเว้าให้เนอะ ไม่ใส่ไม่ดี เช็ดปาก พอได้ละ จะพะโล้ จะพะโล้ เบิ่งนี่ เบิ่ง มันบอกว่ามันอยากพะโล้
พะโล้มันคืออะไร
ไม่เหมือนพะโล้เหรอ
พะโล้คือยังไง
มันคืออะไร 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 พะโล้คืออะไร
พะโล้คืออะไร
มันตื่น
พะโล้คือ พะโล้
พะโล้
พะโล้ พะโล้
ไม่พะโล้
หนูอยากกินพะโล้
ไม่ใช่พะโล้ พะโล้เกินเวอร์เนี่ย คักหลาย
อย่ามาโก
อย่ามาพะโล้อย่ามาเฮ็ดเกินหลาย เกินจริง เกินไป
แซ่บบ่
แซ่บกินหมดเลย
แซ่บกินเบิด
ผู้ใดกินป้าหรือหลาน
ทั้งสอง
ลูกมีกินหน้ามัน
กินน้ำมัน
โอ้ยลาวเขาว่าเป็นตาซังเนาะ
จะป้ากินเส้นนี้
มีมันเปื่อยไหม
ฮะ
มีมันเปื่อย
น้ำมันร้อน
อืม มันต้องขกน้ำเย็นกว่านี้
ตกอยู่ บ่อันยี่ห้อนี้บ่ค่อยปานใด
บ่มันต้องมีความเหนียวหน่อยนึง
มันบ่มี บ่แล้วแต่ยี่ห้ออันนี้มันเบิด
บ่ อืม กินปะ มึง
นาฬิกาผู้ใดซื้อให้
20 บาท
ชื่อเอง
20 บาทเดียววะ
เว้าให้มันมีหางเสียงแด่
<laughs> ไม่ดีกว่า
ซื้อเองค่ะตัวซื้อเองซื้อเองมันก็บ่ม่วนแหละ
ม่วนเห็นไอ้
คนสวยแต่พูดไม่เพราะ
เห็นไอ้ยกบ่ตอนน้อยก็ คักไงขึ้นมาได้ขึ้นมาก็จ้าว่าซั่น
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาคือ เออเว้าม่วนๆเดะนะ
เออจ้าแล้วบัดนี้มันขัดกับบุคลิกหล่อนเห็นไหม
อืม แกเป็นห่าวๆเนาะ
จ้า เออเออว่ะ
มื้อนั้นมาซื้อก๋วยเตี๋ยวอัน
อืม
ที่แรก แม่เอา40 บาทเอาบ่เอา50 บาทดีกว่าอย่าไปบ่ว่า
อืม
เว้าม่วนๆ
อืมตอนนั้นน่ะมันแบบเป็นแบบแมนๆห้าวๆกระโชกโกฮากเนาะอันนี้แหละว่าแต่กี้มันบ่ได้ซี้บัดนี้ซุมื้อนี้น่ะจ้าว่าซั่นแต่ขัดกับบุคลิกหล่อนที่เป็นสาวห้าวๆ
อืม อืม จ้าจ้าอย่างเดียว อืม อันนี้ล่ะ
บอยๆนี่
อันนี้ไม่ห้าวนะเป็นสาวหวาน
โอ๊ยอันนี้อิหยังผู้สาวกะหลึง
ฮะ
ลูกยายคิดนี่นะ
หือขยะตัวลูก อยากมีนะลูกขา
ป้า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 
โอ้ยลูกน้องนี่เนาะ ไปแก้หินแก้ทรายทางไหนบุเอาอันรถกระบะไป
เร็วมา
ป้าป้าป้า
แกไม่เฮ็ดหยังบัดนี้
ป้าป้า
มันไปรับจ้างผู้ใดบุ
ป้านาจ๋าเมื่อกี้หนูหัวที่ใหญ่กันอะ
อืม อืม อันรถเข็นนั่นวะ
อืม
เขาเอิ้นรถหยังฮึ
ป้าป้านาป้าป้าป้า
รถเข็นปูน
รถ
ป้าป้าป้า
เออยกปูนลงทราย